สวัสดีค่ะ วันนี้เรายืนอยู่ที่นานะคะ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นนาของคุณแม่ของน้องเมืองนะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ้ยค่ะ
คุณแม่อุ้ยนะคะ คุณแม่อุ้ยนะคะ ได้ทราบว่าคุณแม่อุ้ยเนี่ยได้ใช้อาหารเสริมพืชเกษตรไทยชโย หลังจากที่หว่านนาข้าวไปประมาณ 15 วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่เรามากันในวันที่ 15 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ตอนนั้นทราบว่าเพิ่งหว่านไป 5 วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สภาวะก็คือณตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนัก
ค่ะฝน
จน3 วันนามันไม่คิดว่ามันจะรอดได้ผลขนาดนี้ด้วยซ้ำไป
อ๋อ
เพราะว่ามันจมน้ำ
นาจมน้ำแล้วก็ฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ 3 วันใช่ถ้าเป็นธรรมดาปกติที่ทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็คือตายอะ
ใช่ค่ะ น่าจะตายนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเคยมีภาพก่อนตอนที่เรามาวันที่
ค่ะ
15 พฤศจิกาดูอยู่นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เรามาติดตามดูเนี่ยหลังจากที่เราฉีดไปแล้วรอบเดียวเองนะคะเพราะตอนนั้นคุณพ่อฉีดไปก็คือรอบเดียว
ใช่ค่ะ
ประมาณวันที่ 20 พฤศจิกาที่ผ่านมา
ได้ใช่ค่ะ
และวันนี้วันที่ 6 ธันวาคมค่ะ
เพราะว่า
สิ่งที่เราเห็นนี่เป็นไงบ้างคะคุณแม่
พอใจค่ะพอใจเพราะว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยโทรไปบอกว่าสิ่งที่มันออกมามันได้ผลเกินคาดก็คือกอข้าวของเราเนี่ยมันแตกผลมันแตกยอดออกมาได้เยอะมากกว่า
ค่ะ
ที่เราเคยผลิตโดยที่เราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรไทยไงคะ
ค่ะ แล้วสังเกตดูนะกอที่แตกเนี่ยค่ะ เราเดินดูกันมาตั้งแต่นาตั้งแต่ต้นนาตรงส่วนนู้นนะ ทั้งผืนนานี่เลยทั้งหมดที่คุณพ่อใช้
ค่ะ คือเขียวเสมอต้นเสมอปลายด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
เขียวเสมอต้นเสมอปลายแล้วไม่พอดูกอค่ะ
กอมันแตก
แตกต่อ
ผลได้เกินคาดจริงๆอะค่ะ
ค่ะ นี่แค่ข้าวอายุ 20 กว่าวันรวมวันนี้นะ ก็คือข้าวแตกกอดีมาก แต่กอนี่ดีมากเลยแล้วเปรียบเทียบกับนาอีกด้าน
ค่ะอันนั้น
อีกด้านหนึ่งอันนั้นไม่
หนึ่งค่ะที่ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่ของบ้านเรานะคะอันนั้นของนาข้างๆบ้านค่ะ
นาอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ ลองดูนะคะก็คือของเขาใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะแตกกอแค่ต้นสองต้นเองนะคะแต่ของเราลองดูนะหนึ่งกอเนี่ยหนึ่งเมล็ดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แตกกอไม่ต่ำกว่า5ต้นนะ แตกกอเสมอแบบนี้ทั้งหมดทั้งทุ่งนาเลย ฟังดูแล้วเป็นไง
คิดว่ามัน พอใจจริงๆเลยนะคะเพราะว่ามันไม่น่าจะรอดได้อะค่ะ
อืม
มันไม่น่าจะรอด นอกจากไม่น่าจะรอด
ค่ะเพราะว่า มันจมน้ำมา3 วันเต็มๆเพราะว่าตอนนั้นฝนตกหนัก
ค่ะ ฝนตกหนัก
ฝนตก
แล้วเรา
นะคะ
ติดต่อกันด้วย
ก็หว่านไปแล้ว
ค่ะ
มันก็ขึ้นมาหลอมแหลมหลอมแหลมก็คิดว่าทำใจแล้วล่ะ
ทำใจ แต่วันนี้ค่ะคุณแม่น้องอุ้ยพี่อุ้ยคะหลังจากที่มาดูทั้งหมดแล้วเป็นไงคะตอนนี้เกษตรไทยชโย
ค่ะ พอใจค่ะพอใจมาก
พอใจมากๆ
ค่ะใช่
และได้ทราบข่าวว่าคุณพ่อก็ไปแนะนำตอนนี้ชาวพนัสนิคมนี้ให้มาใช้เกษตรไทยชโยของเราเยอะแล้ว
ค่ะ ก็ ค่ะตอนนี้ก็มีพี่ๆน้องๆที่ต้องกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็หยุดไว้แค่นี้เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนที่ข้าวอายุ
ค่ะ
30 วันที่ฉีดอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณอุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ